สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ กิตติมาธารารัตนกุลนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นไม่แพ้ทุกท่านที่มาในวันนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณผู้กล้าแนวหน้าทุกท่านนะคะ ที่เวลาเรามีกิจกรรมอะไร เราขอความร่วมมืออะไรเนี่ย ทุกท่านน่ารักแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเราเสมอมา และตลอดไปด้วย ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ทั้งชั้นล่างและชั้นบนชั้นบน คือไฟมันแยงตามากอะนะคะ คือก็ให้พิมพ์ออกมาตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวแขกรับเชิญท่านต่อไป รุ่นราวคราวเดียวกันค่ะ เลือกแล้วว่ารุ่นราวคราวเดียวกัน เพราะอย่างที่บอกค่ะ ทุกๆความคิดทุกๆอุดมการณ์เนี่ยเราต้องส่งต่อรุ่นสู่รุ่น เราอาจจะจากไปแต่อุดมการณ์ยังต้องอยู่ ความรักประเทศชาติ ปกป้องสถาบัน ปกป้องประเทศชาติใดๆเนี่ยยังต้องคงอยู่ เราต้องมีคนรุ่นใหม่ในการช่วยกันสืบต่อความคิดของพวกเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เนี่ยเวทีแนวหน้าTALK ครั้งที่2เนี่ยนอกจากรุ่นใหญ่ที่เป็นเสาหลักให้พวกเรานะคะ รุ่นกลางที่ช่วยเราเนี่ย สานต่อความคิดอุดมการณ์เรื่องการรักชาติรักความยุติธรรมแล้วเนี่ยเรามีคนรุ่นใหม่ค่ะ ที่เขาเหล่านี้ล่ะจะเป็นคนสานต่ออุดมการณ์สานต่อความคิดดีๆ เหล่านี้นะคะ พร้อมที่จะพบกับแขกรับเชิญ คนรุ่นใหม่ของเราหรือยังคะ เสียงเบาเขาไม่ออกมา พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ต้อนรับคุณฟ้าครามและคุณอาร์ตถึงแก่นค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับโอ
บโอ้
สวัสดีครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยคัรับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
เอาคุณ มาก่อน
อ๋อ
เขารอเราเขารอเราอยู่เขารอเราอยู่นะฮะ
โอ้โหคนเยอะมากเลยสวัสดีทุกท่านนะครับ
พอดีเขาก็มี สวัสดีครับสวัสดีด้านล่างนะครับสวัสดีครับ
โอ้ข้างบนถึงแม้ว่า
ข้างบนด้วยฮะ
แสงไฟจะแยงตาแต่
มันจะแยงตาเราแต่ทุกท่านเห็นผม
ทุกท่านอย่าแยงใจ
นะครับอย่าแยงใจ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าเราคนรุ่นใหม่
ครับ
และในนี้ไม่ใช่คนรุ่นใหม่หรอฮะขอเสียงกรี๊ดคนรุ่นใหม่หน่อยครับ นี่
เดี๋ยว นะฮะ ถ้าแค่นี้เรียกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่พอ
ต้อง
มันต้องดังกว่านี้เอาแบบหมื่นที่นั่งขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ความจริงเวลาไม่ได้มีเยอะนะแต่อยากแข่งกันสักนิดนึงขอเสียงกรี๊ดข้างบนหน่อยครับ
รีบกรี๊ดด้วยเดี๋ยวกรี๊ดแป๊บเดียวเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะฮะ
โอ้โห โอ้โห อ่ะ ว่าไงครับเมื่อกี้คุณจะไปไหนฮะ
ไม่ได้เล่นมุกเฉยๆนะหยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะ
อ๋อเล่นมุกเฉยๆแล้วผมก็นึกว่าคุณจะวิ่งเลยไปเลยฮะ
ครับ
ผมอาร์ตถึงแก่นครับแนะนำตัวอีกครั้งนึงครับ
ครับ ก็ผมฟ้าครามนะครับทุกท่านครับฝากกดเคาะจอเคาะใจกันแล้วก็กดแชร์ออกไปด้วยฮะ
แล้วก็สติกเกอร์อยากได้แบบสดๆตรงนี้เลยหรือเปล่า <laughs> ครับ
<laughs> โอเคเข้าเรื่องดีกว่าครับคุณอาร์ต
เข้าเรื่องดีกว่าคุณจะเปิดประเด็นก่อนแล้วคุณโยนมาให้ผมใช่ไหม
โอเคครับเปิดประเด็นครับโยนเลยฮะ
โอเคขอบคุณมากครับวันนี้ชาติบ้านเมืองของเรานะฮะเอาจริงเนี่ยผมพูดว่าน่าเป็นห่วงไหม ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมบวกเนี่ยผมก็เชื่อว่าความมั่นคงแข็งแรงของบ้านเมืองเราเนี่ยยังคงมีอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันอาจจะมาซอกกร่อนบ่อนทำลายทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยอาจจะสั่นคลอนได้
อืม
โดยที่ประชาชนอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับผมขอเข้าแบบนี้เลยครับว่าเราปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
ซึ่งถือได้ว่าองค์พระมหากษัตริย์อยู่ในสถานะขององค์พระประมุขแห่งการปกครองแต่ว่าในบริบทของพระองค์นั้นพระองค์ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองครับ
อืม ครับ
แต่ในสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ3เสาหลักของเราเนี่ยแหละฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการต้องเป็นคนบริหารจัดการบ้านเมืองของเราโดยทั้ง3ฝ่ายนี้ก็ได้อำนาจจากประชาชน
ครับ
น่าห่วงที่สุดนะครับว่าใน2ส่วนก็คือฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเราในฐานะของประชาชนทุ่มเท คะแนนให้กับพวกเขา
ครับ
มันเลยมีคำพูดแหละฮะว่า1สิทธิ์1เสียงเท่ากันก็จริงครับแต่คุณภาพเท่ากันหรือไม่ผมไม่แน่ใจและในวันนี้เองกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราเคยต้องฝ่าฟันกับระบอบที่เรียกว่าเป็นระบอบเบ็ดเสร็จของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมคงยังไม่อยากจะเอ่ยชื่อแต่พวกเราคงจะรู้นะครับว่า 10-20 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยต้องเจออะไรกันบ้างเราในฐานะของประชาชนคนหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เลือกเขาแต่เราก็มีสิทธิ์ในผืนแผ่นดินนี้จริงไหมครับขอเสียงหน่อยฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวหลับไม่งั้นเดี๋ยวหลับ ใช่ไหมครับ
เป็น ใช่
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเบื่อมาก เราเห็นว่ามีมวลชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ๊ปองของเราเองไม่ว่าจะเป็นอีกหลากหลายกลุ่มครับที่ออกมาทำหน้าที่เพื่อบ้านเมืองของเรา เพื่ออำนาจเพื่อในสิ่งที่เราบอกว่าเรามีสิทธิ์มีเสียงเรามีอำนาจในอธิปไตยนี้
ครับ
จนมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าทุกคนเบื่อการเมืองเบื่อระบอบครอบครัวครอบครัวนี้ มันจึงเกิดการเมืองแบบใหม่ขึ้นมาแต่สิ่งที่รับไม่ได้คือการเมืองแบบใหม่
ครับ
เขาก็ไม่ให้ความสำคัญกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อืม
ซึ่งเราถือได้ว่าเป็นเรื่องที่พวกเราห่วงกันอย่างมากครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า องค์พระมหากษัตริย์ถ้าเกิดว่าเราพูดในหลักของความเชื่อนะครับคุณฟ้าครามประเทศไทยของเราเนี่ยมีความเชื่อฮะว่าองค์พระมหากษัตริย์นั้นเป็นสมมุติเทพอันนี้คือความเชื่อนะ
ครับ
แต่มากกว่านั้นครับก็คือเรื่องของกฎหมายเราปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พระองค์มีกฎหมายในการรับรองพระองค์มีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
อืม
ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่หมวด2ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะศึกษากันมา แต่ความจริงที่พวกเราทุกคนจะต้องปกป้องพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
เพราะว่าพระองค์นั้นทรงมีคุณูปการอย่างมากมายต่อผืนแผ่นดินไทยจริงไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดการเมืองแบบใหม่เราเบื่อระบอบเก่าที่เป็นระบอบครอบครัวที่เกิดกระบวนการของการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
แต่เราต้องมาเจอระบอบใหม่กับการซอกกร่อนบ่อนทำลายชาติเรายอมกันหรอครับ
เหมือนหนีเสือปะจระเข้
มันเหมือนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราสองคนเวลาก็ไม่ได้มีเยอะมากแต่เราอยากจะบอกว่าใดๆทั้งปวงครับคนที่ทำหน้าที่การเมือง คุณต้องระลึกอยู่เสมอครับว่าในฐานะที่คุณเป็นนักการเมืองคุณก็ต้องทำหน้าที่พลเมือง ที่จะต้องมีหน้าที่ในมาตรา 50 นะครับหมวด 4 นั่นคือหมวดของหน้าที่พลเมืองมาตรา 50 ก็บอกไว้ว่าเรามีหน้าที่ในการปกป้องพิทักษ์เทิดทูนธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ อืม
รวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติต่างๆอธิปไตยต่างๆรวมอยู่ในหมวดนี้ แต่วันนี้ล่ะครับมันเกิดอะไรขึ้นคุณฟ้าคราม
เยาวชนไง เกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนที่เราก็ได้เห็นนะครับว่ามันอาจจะ เขาอาจจะเข้าใจผิดบางประการจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากผลักเขาออกไปเลยว่าจริงไหมเอาเข้าใจลึกๆเราเนี่ย
จริงไหม จริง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 
เราก็ไม่ได้อยากผลักเขาออกไป
ครับ
ในฉากทัศน์ใหม่หลังจากที่เมื่อกี้นะครับพี่สมชายพูดเหมือนมีเซอร์ไพรส์นะครับ <laughs> เหมือนทำนายทายทักว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไม่ทราบนะครับก็
เหมือนมีเซอร์ไพรส์ฮะ
อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนรวมถึงตัวผมเองแล้วก็คุณอาร์ตเนี่ยอาจต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงให้เหล่าเยาวชนเนี่ย เขาเข้าใจบริบท ของประเทศมากกว่านี้คุณว่าจริงไหม
จริงไหมครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ยังต้องเหมือนเดินฝากพวกเขาไว้ถูกไหมครับมันเนี่ยจะทำยังไงที่ต้องมานั่งคิดวันนี้ผมเลยคิดในเรื่องของจุดยึดของภาคประชาชนครับ
คือ
คือจุดยึดภาคประชาชนอย่างสมมติตัวผมเนี่ยนะครับถ้าวันนี้เราเห็นพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ย เป็นเหมือนดารานักแสดง เราจะรู้สึกว่าเราจะอยากเชียร์เราจะอยากชื่นชอบเราจะรักคนนี้
เป็น FC
ถูกไหมครับแล้วเราก็จะ
ครับ
รู้สึกว่า มันจะทำให้เราอ่ะเข้าไป หลุดเข้าไปในแบบภวังค์อะไรบางอย่าง
ภวังค์เลยฮะ
นะครับวันนี้เนี่ยในภาคประชาชนผมเชื่อว่าจุดยึดที่ดีที่สุดในภาคประชาชนเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งครับคือจุดที่สูงที่สุดคุณว่าจริงไหม
จริงไหมครับ
อีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวผมเองแล้วนะครับ
ครับ
คนอื่นผมไม่ทราบ ผมยึดลุงตู่เป็นหลัก ลุงตู่เป็นหลักฮะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ลุงตู่ก็คือโมเดล
ลุงตู่
เป็น role model ไหมฮะ
คือ role model สำหรับผมนะครับ
เป็น role model เพราะว่าอะไรครับ
ขออนุญาตเล่าคร่าวๆแล้วกันว่าสำหรับฟ้าครามเองแล้วเนี่ยนะครับก็คือเราเห็นลุงตู่เนี่ยเป็นคนที่มีความ
ครับ
ขยัน ซื่อสัตย์ยืนหยัด อดทน
ครับ
สู้ไม่ถอย
ใช่ฮะ
กัดไม่ปล่อยและอดใจเป็นโอ้โห
แน่นอน นี่
นะครับปรบมือได้ครับ
อันนี้คือภาพลักษณ์ที่เราเห็น
ถูกนี่แค่
นี่คือภาพลักษณ์ที่เราเห็น
นิสัย แล้วเรามีเรื่องของ ผลงานอันเป็นที่ประจักษ์
อันนี้โอ้โหอันนี้มันสุดยอดมาก
ใช่ไหมครับ สิ่งที่ลุงตู่เป็นเราจะเคยได้ยินว่าหลายๆคนชอบพูดว่าลุงตู่เป็นเหมือนยามบ้างละเป็นรปภ.บ้างละเป็นนู่นนี่นั่นบ้างแหละนะครับแล้วก็ด่าสารพัดสารเพตลอด9 ปีที่ผ่านมาเราฟังแล้วแบบตอนนั้น
โอ้โห
กูก็เกือบเคลิ้มกับมึงเหมือนกันนะฮะ
เอาเกือบเคลิ้มเหรอเกือบเคลิ้มเหรอแต่ผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหมถ้าเกิดว่าลุงตู่เป็นรปภ.ผมอยากได้รปภ.ปกครองประเทศดีไหมครับ
เกือบ <laughs> นะครับ โอเคแต่ลุงตู่ก็
ดู เหมือนมาไฮปาร์คเนาะดูเหมือนมาไฮปาร์คเดี๋ยว
ครับ เป็นองคมนตรีแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องผลงานเนี่ยนะครับก็เป็นที่ประจักษ์
ครับ ครับ ครับ
สำหรับฟ้าครามเองแล้วเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า ลุงตู่เป็นคนที่ in trend นะครับ trendy ครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าไอ้ที่มันบอกว่าใหม่วันนี้ แต่บางทีมันไม่ได้ใหม่นะมันก็เป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการนู่นนี่นั่นเป็นมาร์กซิสต์ เลนินิสต์อะไรเก่าโบ
เยอะแยะมันเป็นข้ออ้างคุณ
ราณ นะฮะ แต่ลุงตู่เนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรครับ พลังงานสะอาดถูกไหมครับ megatrend robotic genomics นะครับวังจันทร์วัลเล่อะไรอีกอะ infrastructure 5G พร้อมเพย์เยอะไหม
ครับ ครับ โอ้เยอะแยะ
แล้วผมจะบอกให้นะ
เยอะจนจำไม่ได้
ตบมือได้ครับข้างล่างเนี่ย ถ้าให้พูดรายคนเลยนะผลงานลุงตู่ที่ทุกคนชื่นชอบเอามาหนึ่งผลงานไม่หมดอ่ะพูดกันไม่หมดอ่ะเอาจริงอ่ะ
ไม่หมดไม่หมดรวมไปทั้งบนด้วยฮะก็ไม่หมดครับ
เอาจริงป่ะนะครับ
จริงจริงจริง
นี่คือ role model
ใช่ครับ
นะครับนี่คือ role model นะครับ
โอเค
สิ่งต่อมาก็คือ การเมืองที่วน loop นะครับขออนุญาตสานต่อจากพี่สมชายเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
เราก็บอกแล้วเราเบื่อไหม แล้วเราว่าปี 7ปีเบื่อไหมคุณว่า
เบื่อไหมฮะ ไอ้วนลูปเนี่ยเอาถ้าถามผมนะมันก็10 ปีก็เป็นแบบนี้ฮะเดี๋ยว10 ปีหนึ่งไม่ต้องสังเกตจากอะไรเลยฮะสังเกตจากรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 40 50 มา 60 เราไม่รู้อีกเดี๋ยว 70 นี่อะไรอีก
ครับ คุณว่าปีอีก2 ปีอ่ะข้างหน้าน่ะในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยที่เราก็รู้กันอยู่นะครับเราพูดกันอยู่ว่าสื่อก็ดีหรือภาคประชาชนก็ดีเราว่า มันจะได้วนลูปไหมปี 70นะ
จะวนไหมกลัวไหมฮะ
ลูป <laughs> คุณว่าปี 74ถ้าคุณเห็นการทำของเนี่ย คุณสทรอยู่เนี่ยนะครับ คุณคิดว่ามันจะวนลูปไหมโอ้แล้วประชาชนก็ยังคง ก็ เขา
ก็ต่อให้
ก็จะเลือกอ่ะเขาก็จะเลือกอ่ะไม่ว่ายังไงเขาจะเลือกอ่ะ
ก็ต่อให้จะโกงก็จะเลือกหรือเรายอมได้ไหมฮะที่แบบว่ามีมาบอกว่าจะต่อให้ส่งเสาไฟฟ้าลงเลือกตั้งก็จะเลือกแบบมันก็ไม่โอเค
ครับ มันก็ไม่ได้นะครับ
มันก็ไม่ได้
พอนี้พอมันการเมืองวนลูปแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเราจะทำยังไงล่ะให้มันไม่วนลูปคุณตั้งคำถามนี้เหมือนผมไหมครับ ผมตั้งคำถามนี้ครับ ผมจึงได้คำตอบว่าเราก็ลองคิดดูซิว่าอะไรทำให้การเมืองไม่วนลูป อะไรคือจะต้องไม่อยู่ในประเทศนี้ ก็ค้นพบว่า แล้วตอนเนี้ยที่มันมีอยู่ในหน้าตักเนี่ย คุณว่าสามารถสู้เขาได้ไหมไม่ได้
ได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
แล้วคุณคิดว่า
ได้เหรอครับได้อ๋อบอกว่าที่มีอยู่ในหน้าตักอันนี้บอกว่าได้ครับ
ได้ใช่ไหม <laughs> คนที่ค้านล่ะคนที่ค้านอยู่เนี่ยคุณว่าสู้เขาได้ไหมแย่มากเลยแย่ <laughs> ไม่
เหมือนแย่ๆที่เราเพิ่งเห็นกันมานะฮะ
ดูแล้วเนี่ย อ่อนปวกเปียกมากเลยนะฮะ
เมื่อ วันสองวันนะครับ
ไม่มีลงมติด้วยนะฮะ
ไม่มีลงมติด้วยอะไรแบบนี้ได้เหรอครับเอาจริงๆ
ครับผมขออนุญาตพูดเรื่องนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ผมว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วย แล้วก็ไม่เกี่ยวกับแนวหน้าด้วย วันนี้ผมรับจบเอง คือผมคิดว่า
แล้วเดี๋ยวถ้ามีใครมารับตัวคุณผมคนละพวกกับคุณนะ
โอเคนะครับ
ผมยังมีภารกิจต่อ
แล้วผมเชื่อว่าผมพูดเรื่องนี้มันจะมีคนทั้งชอบและไม่ชอบด้วยในห้องนี้ คือว่าผมคิดว่า วันนี้เราอิงกับพรรคการเมืองแต่ละพรรคมากจนเกินไปครับ แล้วผมคิดว่า วันนี้ตรังโมเดลคือโมเดลที่ผมประทับใจครับตรังโมเดลคือโหวตโนชนะผู้สมัครครับ ทำให้เสียงของประชาชนมันค่ะเราบอกว่าต้องการที่มันดีกว่านี้เอาที่ดีกว่านี้อีกไอ้ที่มีอยู่ไม่โอเค หลายคนบอกโหวตโนแล้วมันจะไปเสียฐานเสียงกับคนที่เราควรจะเชียร์นะ มันจะไปแพ้ส้มแพ้แดงนะ แล้วถ้าเกิดว่าโหวตโนไปปุ๊บแล้วมันต้องมาเลือกใหม่ แล้วมันก็โหวตโนอีกมันก็เสียเงินเลือกตั้งอีกแล้วมันก็โหวตโนอีกแล้วเมื่อไหร่มันจะจบ การโหวตโนไม่จำเป็นต้องชนะ การโหวตโนไม่จำเป็นต้องชนะใครครับ การโหวตโนไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกอย่างมัน perfect และโหวตโนไม่จำเป็นต้องชนะด้วย แต่ถ้าโหวตโนคือการส่งเสียงสะท้อน ถึงประเทศไทยถึงคนไทยทุกคนที่หันกลับมาอยู่ในภาคประชาชนไม่ยึดติดกับพรรคการเมืองยึดในจุดที่สูงที่สุดยึดในลุงตู่แล้วต่อไปเนี่ยเราจะมองว่าพรรคไหนทำดีเราบอกพรรคไหนทำไม่ดีเราก็ต้องพูด
สอนประชาชน
เพื่อที่จะให้เราเป็นภาคประชาชนอย่างแท้จริงถูกไหมครับ
สอนนักการเมืองถูกไหมฮะ สอนนักการเมืองอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับสำหรับผมพอดีเขาหมุนแล้วหมุนเวลาแล้วสำหรับผมอยากฝากเอาไว้ครับเราไม่ว่าจะคนรุ่นไหนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ไม่มีฮะมีแต่คนรุ่นปัจจุบันนี่แหละครับที่ต้องทำหน้าที่ในการปกป้องพิทักษ์ชาติบ้านเมืองปกป้อง3เสาหลักของเรานะครับครับผม
ครับ คุณอาร์ตขออนุญาตแป๊บหนึ่งเรื่องนี้ซีเรียสผมอาจจะต้องพูดขออีกนิดหนึ่งจริงๆ
ได้ฮะ ไอ้จบ คุณไม่ยอมใช่
ขออนุญาตเพราะแต่ถ้าใครมีตัวเลือกแล้ว แล้วได้หาข้อมูลอย่างเข้มข้นแล้วว่าอันเนี้ยดีแล้วมองรอบด้านจริงๆหาความรู้จากด้านที่ดีและหาความรู้จากด้านที่ไม่ดีแล้ว คุณเลือกพรรคที่คุณเชียร์ได้ตามสบายเลยครับนี่คือ respect นะ ทุกคนต้องมีสิทธิเสรีภาพ ในเรื่องของประชาธิปไตยถูกไหม
แน่นอนฮะทุกคนมีสิทธิ์
ไม่งั้นผมพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าผมไปเชียร์เรื่องโหวตโนหมดอ่ะไม่ได้อ่ะผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกอ่ะ
ถูก ใช่ฮะ ไม่เกี่ยว เราต้องเคารพในสิทธิเสรีภาพซึ่งกันและกันครับนะผมได้แล้วใช่ไหม
ครับ ได้
คือผมไม่อยากโดน
เติม เวลาเติมเรื่อง
คือ
fake news ให้ผมหน่อย
ผมเนี่ยไม่อยากโดนทัวร์กับเขาด้วยนะครับ
มันขึ้นเชิญครับเชิญ
ยิ่งมีประเด็นกันอยู่นะสุดท้ายพวกเราทุกคนมีหน้าที่ครับและอยากให้เห็นว่าเราเป็นคนในยุคปัจจุบันที่ต้องปกป้องพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สิ่งสำคัญที่สุดมันคือการต่อให้เราเนี่ยจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ความสามัคคีจะเกิดขึ้นได้เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันผมอยากให้ผู้ใหญ่ในวันนี้ที่ก็เป็นคนไทยในวันนี้เหมือนกันนั่นแหละครับ ให้ความอดทนกันสักนิดหนึ่งครับต่อการที่เราจะบอกเล่าเรื่องราวข้อเท็จจริงดีๆ กับเยาวชนไทยหรือว่ากับกลุ่มก้อนคนที่เขาไม่เข้าใจในความเป็นชาติบ้านเมืองของเรา
ครับ
แม้แต่กลุ่มเยาวชนเองผมก็อยากให้ทุกๆท่านนะความคิดเนี่ยดีอยู่แล้วฮะแต่อย่าลืมนะครับว่าชุดประสบการณ์มันเป็นสิ่งสำคัญท่านอาจจะไม่ชอบคำนี้คำว่าประสบการณ์แต่เชื่อผมเถอะ
ครับ
ความคิดบวกประสบการณ์ องค์ความรู้บวกคุณธรรมมันจะทำให้ประเทศชาติเดินต่อไปได้ด้วยความสมัครสมานสามัคคีแม้ว่าเราเองนั้นจะ คิดต่างกัน สุดท้ายแล้วเราคงจะต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริงครับวันนี้เรายอมรับไม่ได้ครับกับเรื่องของขบวนการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบและเรายอมรับไม่ได้ครับกับกระบวนการซอกกร่อนบ่อนทำลายชาติขอฝากไว้ให้กับพวกเราทุกคนทำหน้าที่ของปวงชนชาวไทยรักษาไว้ครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ปรบมือดังๆให้คุณอาร์ตกับคุณฟ้าครามขอบคุณค่ะ
ครับ นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงคะนี่คือคนรุ่นใหม่ที่เราภาคภูมิใจแล้วก็ เชิญเขาทั้งคู่เนี่ยมาเพราะว่าเรารู้ว่าอุดมการณ์ความคิดต่างๆอย่างที่พิมพ์บอกไปเราต้องสานต่อและต้องส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังของเราด้วยแหมพูดถึงคนรุ่นหลังแล้ววันนี้นะคะไม่ใช่เฉพาะมีแค่การปราศัยหรือการพูดคุยเท่านั้นค่ะทุกอย่างต้องมีการขับกล่อมเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินใจ นอกจากเกิดความเพลิดเพลินใจแล้วยังต้องเกิดสุนทรียะด้วยถูกไหมคะ พร้อมที่จะฟังบทเพลงเพราะๆกันแล้วหรือยังคะ นี่กล้องตั้งขึ้นมาเลยเอากล้องพร้อมไหมกล้องพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้ดังที่สุดต้อนรับคุณต้นสุชาติชวางกูลค่ะ